อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กัน part ที่ เก้ากันแล้วนะอ่ะที่เก้าแล้วนะอ่ะ ที่เก้าครับ คราวนี้เราก็สัญญากับทุกคนว่าเราจะเปิดกล่องกัน โอเควันนี้ผมก็ได้ไปขุดทองมาแล้วครับ นี่ครับไปขุดอย่างยากลำบากครับผม กว่าจะได้มาครับ โอเคเราก็มีก็ครบแล้วโอเค โอเคเราจะเปิดเป็นสามกล่องนะครับ ไม่ได้ก็ลองดูว่าผม อ่า มาเริ่มกันก่อนเลยนะกล่องแรกปุ๊บเฟล ปุ๊บ เฟล สามปุ๊บเฟล ท้ายเฟลกันหมดครับผม โอเคแล้วก็เฟลกันหมดนะครับ ผู้จัด ก็เฟล ทำได้ไง โอเคครับ ถ้ามันก็เฟลไปแล้วเราก็ไม่มีอะไรจะพูด ไม่มีอะไรจะพูดเลยครับ มันเฟลไป แล้วเราก็จะเอาทองที่เหลือมา เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำ ทำเอากุญแจอ่ะประมาณทองสามอันนะ โอเค เฟลกับ เป็นกับตอนเฟลโอเคครับวันนี้เราก็จะมีพิเศษหน่อยครับเราก็จะมา เขาเรียกว่าทำอันนี้ ทำอันนี้ เดี๋ยวขอไปคิด พูดเลยว่าขอไปคิดก่อน ก็เอามาเอา ที่เราเจอหมูแร่น่าจะมี ไปได้ละ มาอ่าตอนนี้เราก็ จะออกไปอะไรเขาเรียกว่าออกไป ออกไปขุดนะครับออกไปขุดนะทำ นี่ปึ๊บไป go go เลี้ยวซ้ายจะมาเอาอันนั้นมันหายไป งงครับผม งง ไม่หายโอเคไม่เป็นไร อ่าแล้วก็ ขี่ไปก่อนนะ โอเคปึ๊บอย่าตำนะอย่าตำอย่าตำ ไม่ดี อ่ะ นี่ครับ ความขี้เกียจทำให้ โลกมันเปลี่ยนผัน หรือไม่ทำหรอ นี่ครับความขี้เกียจทำให้โลกมันเปลี่ยนผัน โอเคก็เจอเหมือนแรก อ่ะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับอ่ะเราก็จะไปขุดกันดีกว่า ขุดเอามาทำแล้ว เป็นอาวุธ วัสดุทำหินไพโล มีเอาดาบมาด้วย โอเคเราไม่มี ไปไหนนะ โอเคซอมบี้ก็ เดทไปแล้วไม่เป็นไร โอเคซอมบี้เราก็เจอ ทำแล้ว โอเค ทำ โอเคขอไปเอา ขอไปเอานั้นดีกว่า อ่ะเพื่อความไม่ลำบากเราก็จะขอตัดกันนะครับ โอเคมันลำบากครับผม ก็เลยต้องขอตัดกันมากอ่ะครับเรากลับมากันต่ออ่ะตอนนี้เราก็ไปเอานะเขาเรียกว่าทอสทอส ทอสเบอร์ ไม่ใช่ทอสเบอร์เออ ผิดพูดผิด พูดผิดก็ขอไปอ่ะเราเจอกันแล้วครับผมโอเคแป๊บเดียวเจอครับผม เราชอบหาง่ายได้ชะมัดยากเลย โอเคเจอ เจอเหล็กด้วย โอเคมัน ตอนที่อยากได้เหล็กมันไม่มาตอนที่มันไม่อยากได้มันมา ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง อ่ะโอเคครับเราก็มาต่อมา โอเค เราก็เจอมาสิบกว่าอันละ แต่เรายังไม่พอใจครับผม เราก็เลยต้อง พูดเลยว่ายังไม่พอใจ เอา หมด ทำ ว่าเสียแหกแล้ว แต่เราผมก็แหกแล้ว ถามไม่พูดอะไรที่โรงเรียน เปล่า โอเคไม่เป็นไร แล้วเราจะขึ้นยังไง ปึ๊บปึ๊บ ครับไต่ขึ้นครับผม ปึ๊บ โอเค หินเรามีเยอะนะครับ ได้สิบอันก็ยังดี นี่มันทำ สามหกเก้าโอเคได้เก้าอัน ไม่ครบอ่ะไม่ครบไม่ครบไม่พอ เดี๋ยวค่อยไปหาเหมืองอื่นกันโอเคแล้วค่อยไปหาเหมืองอื่น โอเคผมก็ได้หาไปตามใจครับ ถึงราคาตัวเองเล่น โอเคครับมามากันต่อ ปึ๊บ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  นี่ ไม่มีเหมืองหรอ ไม่มีเหมืองแล้วก็ นี่ มันต้องการกี่อันประมาณสองอัน โอเคเราคราฟที่อันนึงนะ โอเคหนึ่งอัน หายากจังเลย ว่ายน้ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงยากมันอยู่ตรง มันคิดเม็ด ทำครับปึ๊บ ของครับส่วนใหญ่อยู่ข้างล่างกันหมดเลย โอเคได้ อ่า เรื่องมาหนึ่งอันละ มีอื่นไม่ทำ ไม่มีดาบของนั้น โอเคดาบนี้ damage สิบสองยังน้อย อันนี้ก็ damage สิบสองอันนี้สิบสองความแรง การโจมตีความแรงความโจมตี โอเค ทำอันนี้ดีกว่าอันนี้ก็จะทำแบบนี้อ่ะ ของใครไม่รู้ครับอันนี้ damage สิบหกใช้อันนี้สองบล็อก โอเคก็น่าจะไหวอยู่ สองบล็อกเอง อ่ะ เดี๋ยวขอเผาถ่านนี้ก่อนนะ โอเคครับเราเผาถ่าน โอเคก็จะเป็นอย่างนี้ เอาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ทำไง ทำไงครับ โอเครู้ละ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคก็จะได้แล้วโอเค นะเราก็ได้ของอาวุธละอาวุธมาละ มาครับหัวคนเล่นกันไป โอเคเรามีอาวุธแล้วเราก็ต้องไปสู้ครับผม ไม่ได้อ่าเราต้องไปสู้ โอเคเราก็มาต่ออ่ะ เลี้ยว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 ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นี่เลี้ยวซ้ายตรงตรง ตรงเลยครับตรงตรง ถ้ามันไม่ตรงมันโอ้โห ต้องเลี้ยวนะ โอเคถ้ามันไม่ถ้ามันไม่เลี้ยวอ้าวตั้ม พังไหมเนี่ย หรือมันจะได้ มีพัง เราก็จะทำแบบนี้ โอเคเราก็ทำแบบนี้ดีกว่า เลี้ยวหลบเลี้ยวหลบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคก็ต่ำ เอาประมาณนี้แล้วกัน หันท้าย ละปึ๊บ เก็บกันไปบ้างก็ไม่เป็นไร โอเคครับ อ่า เรามานอนกันก่อนนะ ได้เลยครับต้องนอนครับผม โอเคไม่นอนไม่ได้ มา เอาละครับวันนี้เราก็จะสู้กับคอกโคไดกัน โอเคเราเสียใจกับการเปิดกล่องไม่ได้นะครับโอเคก็เลยจะมาแกนที่คอกโคไดเอาโอเค คอกโคไดเป็นตัวทำ ไม่ใช่ โทษคอกโคไดเออ นะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่า โอเคไปนะ นะไม่อยู่ไหนอ่ะ หอยทากสื่อสาร โอเคก็จะอยู่ตรงนี้หอยทาก ปึ๊บ เอามิสเตอร์ซิโร่ โอเคมาก ครอบครัวได้มากมาสู้กันตีเข้าไปเนาะ เอาตีไม่เข้าครับกำ ขอบเยอะ โอ้โดนโดนฆ่าโดยมิสเตอร์มิสเตอร์ซิโร่ซิโร่ ซิโร่คือศูนย์ ครับภาษาอังกฤษกันบ้าง ไปแล้ว โอ้ยแป๊บนึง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 โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับครอบครัวได้ก็ทำให้ของเรากระจายเต็มเลย โอเคขึ้นกับ กระสุนหินไคโลโอเค ขอขอเรื่องของนี้ เก็บของปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระสุนหินไคโลเอากระสุนหินไคโลหาย หมด โอเคกระสุนหินไคโลอีกบ้านอยู่ที่บนเรือเอองงกับเรือเป็นบ้านละบ้านเป็นเรือโอเค ของหมดยัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับน่าจะหมดแล้ว โอเคเพราะโคไดมันลงน้ำไม่ได้ครับผม อ่ะมันลงน้ำมันแพ้น้ำ โอเคการขึ้นของเราก็ เป็นไปแล้วเขาเรียกว่า เป็นอย่างนี้ เอานี้ออกครับผม อ่ะเฮ้ยขึ้นไงอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วไง โอเค เรือจะพังนะ เอาแล้วจะขึ้นมาทำไมวะ งงละเรือจะขึ้นมาทำไม โอเคไม่เป็นไร กระสุนหินไคโล โอเคปืนกระสุนหินไคโล โอเค มามา เรามาเจอกันพบโคบาย โคบายมา ไปไหนพบโคบายมานี่ ปุ๊บปุ๊บดีดี โอเคครับเรามาเล่นกันต่อครับเราไม่ต้องสนใจครับผม โอเค มามามา นี่ครับกลับมากันต่ออ่ะอันนี้มาเราก็จะสู้ท็อปได้มาละไม่ใช่ครับขอโทษด้วยนะคำหยาบ ดูคิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมยิงครบได้ไม่เข้าอ่ะก็ศูนย์หินไคโลไม่ใช่เหรอ เอาตั้ม ยิงเขาโคได้ไม่เข้าช่วยกูด้วย โอเค โอเค โอเคเราก็ยิงเขาโคได้ไม่อุตส่าห์ใช้กระสุนหินไคโล ทำ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ขอยิงใหม่อีกแล้วเล็งเลยดิเอาหัวปุ๊บเอายิงไม่เข้าครับหนีแล้วเราอยู่ทำไม อยู่ทำไมเนี่ยไม่ใช่ละ โอเค โอเคเราก็จะมาดู นี่หินไม่ใช่หินไฮโลเว้ย ทำ มีหินไฮโลก็ทำแบบนี้ปุ๊บ ว่าอะไรเนี่ยเอาหินหินมาโอ้ย ครับ ไม่ใช่เอา ศูนย์ไฮโลมาทำ โอ้ย ยุงก็ มันนี้อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ยุง อะไร นึงแต่จะหมดแต่วันหนึ่งมาโอเคครับเรากลับมาต่อนะอันนี้เราก็จะมา กระสุนหินไฮโลแล้วละเจอ เรากระสุนอะไรเลยไม่รู้เออ เรือเรือ เรือนาย ไปไปไปวิ่งครับเรือ โอเคครับ part ที่เป็น part ทำอะไรก็ไม่รู้ เปิดก็เปิดไม่ได้เพราะ เดินเสือกเข้าตรงนั้น โอเค โอเคเราก็จะล้มเลิก ปึ๊บใส่มา มันก็จะมาอีกรอบ มาปุ๊บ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 เล็งดีๆครับผมการยิงกระสุนให้ไฮโลครับผม ได้แปด ปึ๊บสิบ ยังเหลืออยู่สี่ครับ วิ่งครับผมอยู่ทำมะเขืออะไร อยู่ทำไม อยู่ทำมะเขือไม่ใช่พูดผิด เครับอันนี้ไม่ช่วยอะไรได้เลยอันไหนวะ โอเคมี damage ต้องสิบหก มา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 ให้เล็งหัวซะดีๆมาให้ มาให้เล็งหัวซะดีๆกระสุนหมดจำ ดูต่อโต้ดูต่อโต้ เราจะลอกครับ อ่ะโอเคครับผมมาต่ออ่ะอันนี้เราก็ มา มา เลยมา มา มา เก่งเราฮะเก่งแล้วเก่งเราฮะเก่ง เก่งแล้วเก่งแล้ว เก่งแล้ว ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึงทำ อย่าให้มันเข้าใกล้นะ เล็งยิงเล็งยิงหัวผม เล็งยิงหัวมันจะติดแรงนะครับโอ้ยคือ เริ่มจะเริ่มจะพูดมั่วละโอเค ยิงยิง ยิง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  ยิง ยิงเปลืองลูกกระสุนเข้าใจไหม เปลืองลูกกระสุนไม่ใช่โอเคก็เปลืองลูกกระสุน ไม่ใช่ก็ได้ข้าวเต็มแล้วเย้ โอเค เหลืออยู่ยี่สิบเก้าอันโอ้โห เมื่อกี้นี้ผมก็ได้ไปทำผมก็ได้ไปอะไรวะเรียกว่าอะไรนะ ไปขอกู้ยืมรัฐบาลมา ที่เออไม่ใช่พูดผิดนะ พูดผิดนะอันนั้นอันนั้นลบไปนะลบออกลบออกจากคลิปนะ อ่า โอเคผมก็ได้ขอไปกู้ยืมจาก ท่านผู้มีท่านผู้มีอะไร มี ท่านไม่มีอะไรจิตอาสาดีเออ โอเค ท่านผู้มีจิตอาสาดีอ่าเขาก็ให้ยืมโอเค ให้ยืมด้วยกระสุนอ่าก็ขอขอบคุณเขาด้วยนะครับ เขาก็คือเขาก็ชื่อว่า จี เอ็ม Gamer นะโอเคไม่ใช่ไม่ใช่เขาชื่อว่า จี เอ็ม หนึ่ง นะครับ จี เอ็ม หนึ่ง เดี๋ยวปิดน้ำแป๊บหนึ่ง มามากันต่อโอเคจะไปกินน้ำมา โอเคเราก็ได้ของพอได้มา โอเคครับเรามาลองใช้อาวุธแบบโคไดดูว่ามันจะติดไหม ไม่ติดนะครับโอเคไม่ติดครับวิ่งหนีเลยอยู่ทำไม โอเคครับ โอเค เดี๋ยวผมมันยิงมั่วๆไปครับยิงยิงให้โดนหัวมันคือลูกกระสุนนะ เออขอลอง โอเคปล่อยมันขึ้นมาโอเคปล่อยมันขึ้นมาแล้วก็ยิงหัว ต้องเล็งให้สุดๆแล้วแล้วก็ยิงไปมันก็จะได้เก้า โอเค ได้สิบเอ็ดโอเค ก็ดีอยู่ เอาลูกกระสุนลูกกระสุนหมด โอเค ลูกกระสุนหินไคโลครับขอบอกว่า สุดยอดมาก ก็จะเหลืออยู่หกอันโอ้ my god เอาฆ่ามัน ฆ่ามันให้จบแบบโอเคฆ่ามันให้จบเอ้ยเอาแล้วกระสุนหมด ดำ เวรดำ ไปเบิกอยู่ที่ไหนได้มัน พูดเลยว่าจะไปเบิกอยู่ที่ไหนได้ ใช้ลูกธนูนี้แทนใช่ไหม โอเค เอาละครับผมจะขอยกเลิกภารกิจ เกมที่อยู่เฉยแบบโอเคมันตามผมมาแล้ว โอเคเราได้เราได้อะไร เกี่ยวโคได้มาแล้วแล้วก็หนีนะอยู่ทำไมอยู่ทำไม อยู่ทำไมอยู่ทำไม โอเคหนี เดี๋ยวขี่เรือหนีครับผม ที่ เจ๋งปะล่ะ ขี่เรือหนีโอเคอ่ะ อ่ะเราก็ขอจบที่เพียงเท่านี้บ๊ายบายนะโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะใครชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับใครอยากดูคลิปต่อไปก็กดติดตามกันด้วยอ่ะโอเคครับ อ่ะ โอเคก็มีอยู่เท่านี้อ่ะโอเค อย่าลืมนะครับใครอยากกดติดตามก็กดตรงอันสีแดงๆนะครับโอเคให้กดไลค์ก็กดอันที่ถูกไลค์อ่ะ บ๊ายบาย